ทำไมกรุงเทพจึงเป็นเมืองในฝันของคนทำงานยุคใหม่คะ ใครจะคิดว่ากรุงเทพมหานครที่เราคุ้นเคยจะกลายเป็นเมืองในฝัน แชมป์โลกเลยนะคะ ของคนทำงานสาย Digital Nomad ประจำปี 2025 ค่ะ ผลการสำรวจเว็บไซต์ Hotel with Trap ซึ่งสำรวจเมืองกว่า 1,300 แห่งทั่วโลก กรุงเทพมหานครตอบโจทย์ของคนทำงานที่ชอบทำงานที่ไหนก็ได้ ขอแค่มีอินเทอร์เน็ต แล็ปท็อป และก็บรรยากาศดี ครองแชมป์อันดับหนึ่งของโลกเลยนะคะ จากการสำรวจเมืองต่างๆ 1,300 แห่งทั่วโลกค่ะ กรุงเทพมหานครได้คะแนนเต็ม 91 คะแนน เป็นคะแนนรวมนะคะ จากคะแนนเต็ม 100 คะแนน และได้คะแนนความพึงพอใจจาก Digital Nomads เขาให้คะแนนถึง 4.55 จากคะแนนเต็ม 5 คะแนนค่ะ Digital Nomads คือกลุ่มคนที่สามารถทำงานไปทุกที่ทั่วโลกเลยนะคะ ขอแค่ที่ทำงานของเขามีอินเทอร์เน็ต เขาไม่ต้องการออฟฟิศค่ะ เขาจะทำงานไปทุกที่ทั่วโลก ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตค่ะ และกลุ่มคนที่ทำงานเป็น Digital Nomads กลุ่มนี้มักจะเป็นกลุ่มที่ทำงานเป็นพวกฟรีแลนซ์นะคะ นักเขียน นักถ่ายรูป นักออกแบบ โปรแกรมเมอร์ นักการตลาด หรือนักลงทุน พวกเขาจะเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วโลก อย่างที่บอกนะคะ ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตค่ะ เขาก็จะทำงานได้ ที่ทำงานของเขาต้องมีบรรยากาศที่ดี มีคุณภาพชีวิต ทำให้เขามีความสุขกับการทำงานค่ะ กรุงเทพมหานครตอบโจทย์กลุ่มทำงานแบบ Digital Nomads เป็นอันดับหนึ่งครองแชมป์ของโลกเลยนะคะ เมืองที่ดึงดูดความสนใจของกลุ่มคนทำงานแบบ Digital Nomad นะคะ ไม่ใช่เฉพาะเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวเท่านั้นนะคะ เมืองนี้ต้องมีโครงสร้างพื้นฐานที่เอื้อต่อการทำงาน และทำให้การทำงานของเขามีความสมดุลกับชีวิตด้วยค่ะ กรุงเทพมหานครดีอย่างไรในสายตาคนทั่วโลกนะคะ ดีคือค่าครองชีพไม่แพงค่ะ และก็มีระบบของอินเทอร์เน็ตครอบคลุมไปทั่วเลยค่ะ และก็การเดินทางสะดวกมีทั้ง MRT BTS และก็รถเมล์ค่ะ มีวัฒนธรรม มีเสน่ห์ มีอาหารอร่อย มี Co-working Space เกิดขึ้นทุกจุดทั้งในตึกและก็ในคาเฟ่ที่สำคัญอยู่ใกล้สนามบิน เดินทางสะดวก ไปทั้งต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็สะดวกสบาย นี่คือเหตุผลที่คนทั้งโลกโหวตให้กรุงเทพมหานครครองแชมป์โลกของคนที่ทำงานระบบ Digital Nomad เป็นแชมป์โลกของโลกเลยนะคะ กรุงเทพมหานคร ขอปรบมือให้ดังๆเลยค่ะ